เพราะชีวิต เป็นของเรา Life has no limit.
หลังจากที่เราได้ฟังวงที่ rock มากๆนะคะวงที่ rock ที่สุดในโลกอย่างคุณว่านธนกฤษแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปฟังวงที่ rock จริงๆแน่นอนค่ะกับวง Sixty Nine วงนี้นะคะมิเคยไปฟังมาแล้ว เป็นวงที่ชนะการประกวดของ Hard Rock Cafe ด้วย วงนี้ rock ของแท้เพราะเขาเล่น cover Heavy Metal รุ่นเก่าๆนะคะอย่าง AC/DC อะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็แต่งเพลงตัวเองด้วย เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่า แต่วันนี้มิตรอยากจะไปมันเต็มที่กับวง rock เพราะฉะนั้นมิตรจะขอลาตรงนี้เลยนะคะ และพี่เอกก็คงไม่มาแหละเพราะเขาทำงานอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นไปก่อนดีกว่าทำหน้าที่แทนพี่เอกตลอดเวลา และขอเป็นตลอดไปแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ Guitar Road Man
ตอนนี้นะคะเรารออยู่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ งั้นตอนนี้เดี๋ยวไปมากันต่อเลยกับ Sixty Nine
เดี๋ยวฟังผลงานของพวกเราสักเพลงนะครับผมนะเพลงนี้ชื่อ Fire ขอบคุณครับ
มันกันสุดๆไปเลยสำหรับค่ำคืนนี้ พี่เอกและ Blackhead เล่นเป็นวงปิดเอาใจขา Rock กันแบบสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครพลาดความมันแบบ Hard Rock ก็ติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ youtube.com/guitarroadtv นะคะ และก็อย่าลืมกด Like ได้ที่ facebook.com/guitarroadtv อาทิตย์หน้า พบกับมิตรและพี่เอกเหมือนเดิมค่ะ